วันนี้จะกินอะไร
ผัดขิง
จัดไป
วันนี้ก็ขอเสนอเมนูไก่ผัดขิงนะครับ เมนูหลังคลอดเพื่อสุขภาพนะครับ วัตถุดิบนะครับที่เราต้องเตรียม ขั้นตอนแรกที่เราทำนะครับ ก็จะนำกระเทียมนะครับ ลงไปเจียวกับน้ำมันหมูนะครับ พอกระเทียมเหลืองนะครับ เราก็ใส่ไก่ส่วนสะโพกของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณ 1-2 ขีดนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แต่เราจะปรุงไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้เราจะใส่ไปตอนที่เรารวนไก่เลยนะครับ น้ำปลา ซีอิ๊วนะครับ ที่เราต้องใส่นะครับ น้ำตาลนิดนึง น้ำมันหอยนิดนึง ใส่เข้าไปตอนที่เรารวนไก่เลยนะครับ เพราะว่ารสชาติจะได้อยู่ที่เนื้อไก่เลยนะครับ ผัดให้ไก่เหลืองนะครับ เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ เราก็ใส่ขิงลงไปเลยนะครับ การที่เราทำแบบนี้นะครับ รสชาติที่เราปรุงรสนะครับ จะอยู่ที่เนื้อไก่เต็มๆเลยนะครับ มันจะทำให้รสชาติอร่อยนะครับ ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ เผื่อมันจะแห้งนะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้น้ำในขิงออกมานะครับ เพื่อความเผ็ดนะครับ เผ็ดร้อนนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ นี่ครับ น้ำในขิงก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ ไก่ผัดขิงนะครับทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ เนื้อไก่นุ่มๆนะครับ กับขิงเผ็ดๆร้อนนะครับเนี่ยครับเราจะไม่ปรุงเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นขิงกับไก่อย่างเดียวนะครับ เราจะเน้นรสชาติของไก่และขิงนะครับ ปรุงรสนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ไก่ผัดขิงนะครับ เมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูทำง่ายๆครับ